สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการสร้างไดรฟ์นะคะสำหรับเก็บงานหรือว่าเก็บพวกลายน้ำหรือว่าการแต่งป้ายต่างๆในไดรฟ์ของเรานะคะ แล้วก็วิธีการแชร์งานแชร์ลิงก์ให้กับลูกค้าผ่านทางอีเมลนะคะโอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการแรกนะคะ ก็คือเราจะสร้างไดรฟ์นะคะ ก่อนอื่นเลยในการที่เราจะสร้างไดรฟ์นะคะ ให้เราไปสมัคร Gmail ซะก่อนนะคะ ก็เป็นอีเมลทั่วไปก็ใช้ เว็บของ Gmail นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปดาวน์โหลด แอปนะคะแอป Drive นะคะ ก็เข้ามาที่ App Store นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างของ ใน iOS นะคะ ซึ่ง Android ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ เป็น Google Drive นะคะ ลักษณะของ Google Drive นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ติดตั้งแล้วเราก็ กดเปิดได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ ดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราติดตั้ง Drive เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกเข้ามาในแอปในตัวนี้นะคะไอคอน อันนี้ก็คือเป็น Drive ที่มันมีงานไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งทำ Drive ขึ้นมาใหม่นะคะสำหรับเก็บงานนะ มันก็จะว่างเปล่านะคะ วิธีการเพิ่มงานแล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะคะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงมุมด้านล่างขวามือนะคะ เราก็คลิกเข้าไป เราก็เลือกเป็นโฟลเดอร์นะคะ เราก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์เข้าไปนะคะ ตัวนี้อาจจะตั้งเป็นไฟล์งานชื่องานลูกค้าก็ได้นะคะ จากนั้นกดสร้างนะคะ ก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาตัวนี้นะคะ ทีนี้วิธีการอัปโหลดงานเหมือนที่เราเซฟงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ในเครื่อง ทีนี้เราอยากจะให้ รูปภาพหรือว่างานของเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างใน Drive นะคะ เราก็คลิกเข้าไป คลิกที่โฟลเดอร์นั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีงานอยู่นะคะ เราก็กดบวก ก็คือจะอัปโหลดนะคะ ก็คืออัปโหลดงานนะคะ ก็กดอัปโหลดเข้าไป นะคะ ก็ เลือกเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะคะ เราก็ ดึงเข้ามานะคะ ก็เพิ่มรูปภาพเข้าไป สมมตินะคะ สมมติเป็นรูปไอคอนของเรา สมมติเราจะเลือกรูปภาพไอคอนของเราเข้าไปนะคะ ก็คลิกอัปโหลด เนี่ยมันก็จะดึงภาพหรือว่าวิดีโออะไรก็ได้นะคะ ที่เราเลือกเข้ามาที่อยู่ในอัลบั้มของเรานะคะ มันก็จะเข้ามาในไดรฟ์นะคะ ซึ่งไดรฟ์ตัวนี้นะคะเราสามารถแชร์ได้นะคะ จะจะแชร์เป็นสาธารณะก็ได้ในกลุ่มของเราก็ คลิกลิงก์นะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการแชร์แบบ คลิกลิงก์ให้ดูนะคะ โอเค เมื่อเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดออกมานะคะ ทีนี้วิธีการที่เราจะแชร์นะคะ ก็มีแชร์ผ่านอีเมลนะคะ ก็ให้เป็นรายบุคคล ให้เป็นรายคน หรือว่าเราจะแชร์แบบสาธารณะ ใครที่คลิกลิงก์ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีแรกนะคะ ก็คือแบบที่เป็นสาธารณะนะคะ เราก็กดที่จุดสามจุดของโฟลเดอร์ตัวนั้นนะคะ กดเข้าไป ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นจุดสามจุดตรงโฟลเดอร์ของเรานะคะ ทีนี้มันจะมีคำว่าแชร์นะคะ กดแชร์เข้าไปอ่ะ เราก็เลือก ทีนี้ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงเป็นใครบ้าง เรากดคลิกเข้าไปนะคะ อ่ะตัวนี้อาจจะเป็น อ่ะตัวนี้ก็คือเราจะเป็นลิงก์นะคะ เราสามารถคลิกเปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าส่วนตัวก็คือมีแค่เราเท่านั้น ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสาธารณะ ให้เราคลิกคำว่าเปลี่ยนเข้าไป คลิกเปลี่ยนเข้าไปแล้วทีนี้มันก็จะมี เพิ่มนะคะ ก็จะมีผู้มีสิทธิ์อ่านแสดงความคิดเห็นนะคะ เราจะเลือกแค่ ผู้มีสิทธิ์อ่านนะคะ ก็คือไม่อยากให้เขาแก้ไขงานนะคะ ก็สามารถอ่านแล้วก็สามารถก๊อปงานไปได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ แล้วก็คลิกที่ผู้มีสิทธิ์อ่าน นะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะกดคลิกลิงก์อ่ะ คลิกลิงก์นะคะ Copy link นะ อ่า คัดลอกลิงก์นะคะ คือกดที่ลิงก์แล้วก็กดที่คัดลอกลิงก์ อ่ากดคัดลอกลิงก์เข้าไปแล้วนะคะ เราก็สามารถนำลิงก์เนี่ยไป ไปโพสต์หรือว่าไปแชร์กับ กลุ่มของเราได้นะคะ อ่าสังเกตดูตัวเนี้ยมันก็จะเป็นรูป รูปคนนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถแชร์ได้ให้กับทุกคนได้นะคะ ก็ สามารถ copy link เมื่อกี้ได้นะคะ หรือว่าเราจะมาที่ตรงเนี้ย ตรงจุดสามจุดตรงเนี้ย อ่าแล้วก็คลิก อ่าคลิกคัดลอกลิงก์นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถนำลิงก์เนี่ยไปโพสต์ได้นะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการ แชร์แบบสาธารณะนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการที่สองนะคะ ก็คือเป็นการ แชร์แบบ ส่วนตัวนะคะ ก็คือส่งให้ทางเมลนะคะ ก็คือเป็นการแชร์เมลสำหรับเวลาที่เราซื้อฟอนต์หรือว่าซื้อรูปภาพเขาก็จะ ส่งให้ทางเมลนะคะ โอเคนะคะ วิธีการนะก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีการเพิ่มเมลเข้าไปนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะแชร์นะคะ ก็คลิกที่จุดสามจุดเหมือนเดิมนะคะ อ่าทีนี้ก็เลือกที่แชร์ อ่าตรงนี้นะคะที่ถามตรงเนี้ยคือเพิ่มคนหรือกลุ่มนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะแชร์ให้เป็นรายบุคคลให้เราพิมพ์เมลเขาเข้าไปเลยนะคะ อ่าอย่างเช่นตรงนี้เราพิมพ์เมลเข้าไป หรือว่าไปก๊อปเมลที่ลูกค้า ส่งมาให้นะคะ จากนั้นเรามาเลือกตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น Educator ก็คือสามารถแก้ไขได้ แต่ว่าเราอยากให้แค่อ่านแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องไปแก้ไขงานของเรานะคะ เพราะว่าถ้าถ้าไม่ไม่เลือกเป็นผู้มีแค่ผู้มีสิทธิ์อ่านเนี่ย เขาจะไปแก้ไขงานนะคะ จากนั้นเมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดส่งนะคะ ก็กด กดปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างกดเข้าไป อ่า มันก็จะขึ้นว่าเพิ่ม คนนี้นะคะเข้าไปที่ Drive ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เห็นไหมมันก็จะเด้งข้อความ ไปที่ เมลของลูกค้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดใช้ได้เป็นรายบุคคลนะ แบบนี้ก็คือแชร์ให้กับอีเมลนะคะ หรือว่าวิธีแรกก็คือแชร์เป็นลิงก์สาธารณะ ใครที่มีลิงก์ก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือเป็นเทคนิควิธีการสร้างไดรฟ์นะคะสำหรับเก็บงานแล้วก็วิธีการ แชร์งานนะคะ ทั้งแบบส่วนตัวแล้วก็แบบสาธารณะนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ อันนี้คือเวอร์ชันในมือถือนะคะสำหรับ iPad นะคะ ก็คล้ายๆกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ